เพิ่งแยกกับอีฟเดี๋ยวนี้อีฟบอกฝากความคิดถึงเพิ่งแยกกัน
Thank you, thank you. Sorry, I didn't know you were here.
เฮ้ยยังไงก็ต้องมา
ไม่นึกว่ายังไม่มาในสิ่งที่น้องเทนนิสทำให้กับประเทศไทย
ครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละครับวันนี้ก็มาขอบคุณ
ที่แล้วก็ความรักความเอ็นดูที่มีให้
คนเนี่ยมันเป็นค่านิยมพื้นฐานที่เราต้องมี
เทนนิสก็ยังเด็กอยู่นะฮะแล้วก็ยังมีชีวิตติดความสามัคคีแล้วเราอยู่ไม่ได้แน่นอน ขอบคุณมากต่อไปนะฮะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จไทยเห็นเนี่ย ผมคิดว่าในส่วนตัวนะคือเรื่อง ขอบคุณครับ
เนื่องจากไปแข่งที่ญี่ปุ่นได้เลยเพราะเป็นเกมนะครับ
เวลาหลายปีที่ผ่านมาทางหาดทิพย์ก็ได้ดูแลเรามาตลอดครับเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับก็ด้วยทุนทรัพย์ที่ได้ช่วยเหลือเรามาก็ทำให้เราวันนี้มาถึงจุดนี้ได้นะครับเราก็จะทำงานต่อไปนะครับแล้วก็จะทุ่มเทนะฮะทั้งผมในฐานะฝ่ายบริหารแล้วก็โค้ชเชก็เทคนิคแล้วก็แน่นอนนักกีฬานะครับที่ จะไปนำเหรียญกลับมาอีกนะครับให้ทางสปอนเซอร์ก็ดีและคนไทยทั้งประเทศได้ภูมิใจนะครับแล้วก็แน่นอนเหรียญที่สำคัญที่สุดก็คืออีก3ปีข้างหน้าคือปารีสโอลิมปิกนะครับก็จะต้องพยายามนำเหรียญทองกลับมาให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
อันนี้